ค่ะก็สวัสดีนะคะ จุ๋มคนมักหวยมาแล้วค่ะ ก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีวันเลือกตั้งนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาดูแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบสี่ กันนะคะ เป็นไงกันบ้างเมื่อวาน รวยกันไม่เอ่ย หลุดนะคะเมื่อวานนี้ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ สูตรเราก็มีเข้ามีหลุดอย่างนี้เลยค่ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เรามาดูผลกันเลยค่ะว่าเมื่อวานฮานอยออกอะไรนะคะ เมื่อวาน ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แล้วก็ เก้า ศูนย์ นะคะ ศูนย์มาเพียบเลย ก็เข้าตัววิ่งเนี่ยค่ะ เข้าตัวรองนะคะ ก็ได้ สูตรเน้นก็ไม่มีนะคะ ก็มีเนี่ยค่ะ สูตรรอง ก็เข้าห้ากับเก้านะคะ สองตัวนี่ไม่มีเลยเนาะ ก็หลุดไป อ่า อันนี้เมื่อวานก็ถูกนะคะ เอ้ยวันก่อนค่ะ ขอไป ต่อมาเราก็มาดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ กันนะคะ วันนี้ตัวไหนจะเด่น มาดูกัน ก็ถ้าใครได้ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็อย่าลืมทำบุญด้วยต่อดวงชะตาต่อโชคต่อลาภเนาะ อยากมีโชคก็ทำบุญเยอะๆนะ ฮานอยที่ ยี่สิบสี่ วิ่งบนล่างนะคะ ตัวเด่นก็มี ศูนย์ สอง สี่ ห้า และ หก อ่า ตัวเด่นของเรานะคะ ต่อมาเราก็จะมาหาตัวเน้นวิ่งกัน เน้นวิ่ง เน้นวิ่งนี่วันนี้ สองเด่นนะคะ สองเด่นมากเลย สอง ลอง ลอง ลองสาม กับห้าเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ก็จะมาดู ตัวเด่น สองตัวเด่น สองตัวเด่นตัวเด่นก็มี ศูนย์สอง สองสอง แล้วก็ สี่สองอ่าอย่าลืมกลับด้วยนะ แล้วก็ห้าสอง หกสองนี่ค่ะ ถ้าเน้นก็น่าจะตัวนี้นะคะสี่สองสองสี่แม่ก็สองศูนย์ศูนย์สองเนี่ยค่ะ นะ อ่า เด่น ถ้าเน้นเนาะตัวเน้น ตัวกัน ตัวกันก็จะมี หกระวังเก้าเนาะ ก็มีศูนย์สี่ ศูนย์หก เพราะว่าเมื่อวานออกศูนย์ห้าเนาะนี่ก็กันศูนย์สี่ศูนย์หกนะคะ ศูนย์เก้าอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หกระวังเก้าก็เติม หกห้ากับเก้าห้าไป เนี่ยค่ะตัวกัน เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูสูตรรองของเรานะคะ สูตรรองมีตัวไหนบ้างก็มี สาม ห้าเจ็ด แปดและเก้าค่ะ มีตัวไหนชนคะ ก็มีห้า ห้าชนเนาะ ห้าอันนี้มีเก้าส่วนอันนี้มีหก ก็เก้ากับหกก็ระวัง ก็จะตัวเดียวกันเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่ชอบตัวที่จับให้ก็จับเองได้เลยนะคะชอบตัวไหนก็จัดเลย เนาะ ก็มีนะคะ ชอบศูนย์ก็ศูนย์สองเพราะว่าสองวันนี้เด่น แต่เมื่อวานนี้หลุดเลยตัวเด่นเจ็ด ก็สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูอีกสูตรหนึ่งค่ะ เมื่อวานนี้เข้าตัวไหน มีไหมเอ่ย ผลออกศูนย์ ศูนย์ ห้า แล้วก็เก้า ศูนย์ ก็มีเก้า แล้วก็ห้า อ่า นี่ค่ะ ก็เข้าเนาะ แล้วเราก็จะมาดูของวันที่ ยี่สิบสี่ กันค่ะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ ให้ดูเป็นแนวทางค่ะ อย่าลืมนะคะ เราก็ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ ก็โปรดตรวจสอบดูดีๆเนาะ เล่นก็เล่นอย่างระวังเนาะ อันนี้เราลงให้เป็นแค่แนวทาง รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะเราก็จะได้ตัวเด่นนะคะ ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ ห้า หก เจ็ด เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมาจับสองตัวนะคะ สองตัวได้ ศูนย์ห้า ตัวเดิมค่ะ ก็จะเอาเป็นตัวกลับก็ได้เนาะ เป็นห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ค่ะ ตัวกันเราก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด และหนึ่งสอง อ่ะ ยาวไปหน่อย เนาะ อืม เนี่ยค่ะ สามตัว อันนี้ลองลงสามตัวให้เนาะ สามตัวได้ ศูนย์ ห้า ห้า แล้วก็ ห้า หก เจ็ด เอ้ย เออ ใช่ใช่ใช่ หนึ่ง หก เจ็ด และ สอง เจ็ด เก้า นี่ ก็รู้นะคะ ก็มีเนี่ยค่ะ ศูนย์ห้าห้า หนึ่งหกเจ็ด อันนี้สองเจ็ดเก้า ห้าหกเจ็ด ก็มีนะคะ หกเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็ได้ค่ะ หกระวังเก้าก็เนี่ยค่ะ หกเจ็ด เจ็ดเก้าเนี่ยค่ะ ก็ทิ้งทิ้งไว้สักห้าบาทสิบบาทเนาะ ศูนย์ห้าห้า ห้าก็มีนะคะ เมื่อวานห้าก็มา ถ้าจะมาก็ห้าห้าห้าหกเนี่ยประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีตัวชน ตัวชนมีตัวไหนบ้าง ตัวชนมีห้าสองค่ะ ห้าสอง เนาะ อันนี้สอง เน้นสอง อันนี้ก็มีสองนะคะ เนี่ยสอง สองกับห้า เนี่ย ถ้าวิ่งก็ ห้าสอง อันนี้ก็สอง นี่ก็ห้านะคะ ก็ห้ายังเด่นอยู่เนาะ ห้ายังเด่นอยู่ ก็สองกับห้านะคะ เน้นวิ่ง โอ้ย ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่านี่คือแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางให้ไว้เป็นแนวทางนะคะ ก็ถ้าชอบตัวไหนก็จัดเลย หรือถ้าไม่ชอบที่จับให้ก็จับเองก็ได้นะคะ ก็ใช้สติในการเล่นในการรับชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ลงให้สำหรับคลิปเราก็ลงให้ทุกวันนะคะ จะเช้าบ้างสายบ้างก็อยู่ที่เวลานะคะ วันไหนไม่ค่อยว่างก็จะสายหน่อยเนาะ ก็ขออภัยทุกท่าน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ